รายการที่ แปด วันที่ แปด มกราคม หกแปด จัดทำใบขออนุมัติเพื่อซื้อสินค้า จากบริษัท ซิมแม็คซี่ อิเลคโทรนิคส์ จำกัด มีรายการค้าคือ ตู้เย็น หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ ห้าพัน บาท พัดลม หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ สองพัน บาท และเครื่องซักผ้า หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หากซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทค่ะ เข้าระบบโปรชัวร์ทูเปย์ คลิกทำใบซื้อสินค้าให้ผู้จำหน่าย คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสาร วันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชื่อผู้จำหน่าย บริษัท ซิมแม็คซี่ อิเลคโทรนิคส์ ประเภทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวต แยกนอก เพิ่มรายการสินค้า ตู้เย็น หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ ห้าพัน บาท รายการที่สอง พัดลม หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ สองพัน บาท รายการที่สาม เครื่องซักผ้า หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รายการนี้หากซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงได้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาท ยอดชำระ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท กดบันทึกค่ะ